วันนี้ผมบาสโตรัชกรนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมพิเศษนะครับนั่นคือไข้เลือดออกยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันที่เราจัดขึ้นกันที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนทิเบศในครั้งนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าหลายท่านคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าไข้เลือดออกนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เราอาจจะเกิดภาวะในการเจ็บป่วยหรือขั้นรุนแรงไปจนถึงเสียชีวิตได้วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้วยรวมถึงเราจะมาหาคำตอบกันครับแล้วก็วิธีการในการที่เราจะป้องกันตนเองและคนที่เรารักให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับขออนุญาตย้อนนิดนึงครับถึงสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับทางกองระบาดวิทยาได้มีการทำสถิติข้อมูลไว้ว่ามีผู้ป่วยทั้งสิ้นนะครับที่ติดเชื้อหรือว่าติดโรคไข้เลือดออกนี้นะครับอยู่ที่จำนวนประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน กว่ารายซึ่งก็นับว่ามีสถิตินะครับถึงแม้ว่าจะลดลงมาจากปีก่อนหน้านี้แต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับเพราะว่าในโอกาสที่เราจะเจอกับยุงลายนั้นก็มีจำนวนมากทีเดียวเลยนะครับและก็ที่สำคัญเลยครับเราอยู่ในพื้นที่ที่ว่าจะเป็นนนทบุรีเองนะครับหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นสระบุรีลพบุรีอ่างทองนครนายกสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีเรามีอัตราผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็นับว่าเป็นอัตราผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ของเขตสุขภาพที่สี่นี้มากกว่าจำนวนผู้ป่วยที่อยู่เปอร์เซ็นต์ของทั่วประเทศอีกเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นที่มานะว่าทำไมเราถึงได้จัดกิจกรรมพิเศษแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันด้วยนะครับส่วนรายละเอียดวันนี้แล้วก็สิ่งพิเศษสำหรับทุกท่านที่สนใจที่จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อจากนี้นะครับแต่ว่าในลำดับแรกนี้นะผมต้องขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนทิเบศรให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์สุรพันธ์ทวีวิทยาคารครับ
ครับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆคนไข้สื่อมวลชนนะครับก็วันนี้ทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้เสียสละเวลานะครับมารับฟังความรู้มาร่วมงานกับทางโรงพยาบาลและก็บริษัทไทเกด้าในวันนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ทางพิธีกรได้เกริ่น เรื่องไข้เลือดออกไปแล้วบ้างนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีประเทศไทยเรามีผู้ป่วยประมาณแสนกับห้าพันคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิต ไปประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับ ไข้เลือดออกเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนจังหวัดปีที่แล้วจังหวัดนนทบุรีของเรานะครับอยู่ระดับสามประเทศนะครับ อยู่ระดับสามประเทศไทย ในเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับท่านผู้ท่านรองผู้ว่าเรียกประชุมด่วน เดือนมกราคมปีที่แล้วเรียกประชุมด่วนเราผมก็ไปประชุมด้วยเพราะว่าจังหวัดนนท์ของเรามีผู้เสียชีวิตสี่คนในเดือนมกราคมปีที่แล้วที่หนึ่งประเทศไทยครับ แปลว่าไข้เลือดออกกับบ้านเรานนทบุรีเนี่ยมีอยู่จริงนะครับในปีนี้สองเดือนผ่านมาก็เกือบ ห้าพัน คนแล้ว แล้วก็ผู้เสียชีวิตเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ใช่เด็ก แต่เป็นผู้ใหญ่ ช่วงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีส่วนมากก็จะไข้อยู่บ้านสัก สามสี่ วันแล้วค่อยมาหาหมอนะครับแล้วก็พอมาหาหมอแล้วเนี่ย วินิจฉัยได้มันก็จะช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอาการหนักตอนที่ไข้ลง แต่ว่าตอนไข้นี่จะไม่ค่อยแรงนะครับจะไม่ค่อยป่วยพอไข้ลงเนี่ยคนไข้จะช็อกแล้วก็ต้องการการรักษาอย่างใกล้ชิด ซึ่งรายละเอียดการรักษาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ถากูลก็จะเป็นคนให้รายละเอียดนะครับในส่วนนี้นะครับวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนตระหนักนะครับว่าไข้เลือดออกอยู่ใกล้ตัวเกินกว่าที่คิดในในส่วนของภาครัฐเราเห็นว่าภาครัฐต้องทำอะไรนะครับวันเราเราแจ้งไข้เลือดออกไป นะครับพอมีไข้เลือดออกมาปุ๊บเราจะเห็นเข้ามาพ่นควันใช่ไหมครับ เคยเคยเห็นมาพ่นควันข้างบ้านไหมพ่นควันข้างบ้านเราก็จะปิดบ้านเนาะเพราะว่าเดี๋ยวยุงในบ้านจะตายเขาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะตายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยุงเขาก็จะปลอดภัยอยู่ในบ้านเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วน่ะไข้เลือดออกเนี่ยเกิดจากยุงลาย ยุงลายเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองนะมันจะไม่เหมือนยุงบ้าน ยุงบ้านเนี่ยเวลามาจะค่อนข้างอารัมภบทเยอะมันยิ่ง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 ไม่เอาอย่างเงี้ยแต่ถ้ายุงลายเขาไม่ค่อยมีมารยาทนะครับเขาบินมาเนี่ยเขาเกาะหัวเลยปุ๊บกัดดูดเลยนะครับแล้วก็เมื่อกัดแล้วเนี่ยเขาก็จะไปไข่ เอาไข่เนี่ยประมาณสักสามวันก็จะเป็นตัว ได้ลูกมาอีกสามร้อย แล้วก็จะไปแพร่พันธุ์อีกสองอาทิตย์มาก็เต็มบ้านเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาที่อบตเนี่ยมาพ่นควันเนี่ยก็คือช่วยลดจำนวนยุง แต่ว่าถามว่าเราจะป้องกันยุงได้ตลอดเวลาไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับฉะนั้นก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยใช้วัคซีนมานานแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะป้องกันด้วยตัวของเราเองนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะ ยิ่งรู้ยิ่งต้องป้องกัน นะครับจะรู้จักเรื่องไข้เลือดออกกันมากขึ้นป้องกันมากขึ้นให้ปลอดภัยในวันนี้ของเราก็มีแพทย์พยาบาลฉีดกันเยอะนะครับกลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นทีหนึ่งต้องนอนโรงพยาบาลสักเจ็ดถึงสิบวันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขนะครับในวันนี้
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์หมอนายแพทย์สุรพันธ์ทวีวิทยาการด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกเลยนะครับนายแพทย์ถากูลวิริยชัยครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์โรคติดเชื้อในเด็กเรียนเชิญนะครับ คุณหมอเต่าครับคุณหมอมี เอฟ ซี ด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหแบบว่าเป็นคุณหมอเป็น มีแฟนคลับด้วยเชิญนั่งได้เลยนะครับและผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราอีกหนึ่งท่านเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดห้ามแพ้เลยนะเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอมมี่กลิ่นประทุมครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับ สวัสดีครับ เรียนเชิญนะครับอยากให้เป็นแบบบรรยากาศสบายๆนำข้อมูลเรื่องราวมาแชร์ให้ให้ สื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านได้ร่วมรับฟังกันละกันนะครับก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปถึงคุณหมอขออนุญาตมาพูดคุยกับคุณเอมมี่ก่อนถ้าพูดถึงไข้เลือดออกเราคุ้นเคยไหมฮะ
คุณเคยดีแบบ
ครับทำไมครับ
สมัยก่อนเหมือนเหมือนจะเป็นเพื่อนกันเลยค่ะคือนี่เคยเป็นทั้งหมดสามรอบ
สามรอบ
สามรอบค่ะก็
โอ
คือตอนแรกที่เป็นนี่ก็ก็คือช่วงมหาวิทยาลัยอะค่ะก็
้ ครับ
ก็ตอนนั้นเป็นยังไม่ได้เป็นครั้งแรกนี่คือไม่ได้เป็นหนักมาก
ซึ่งช่วงมหาลัยนั้นก็ย้อนไปประมาณ สามสี่ ปี
ใช่แป๊บเดียวค่ะ <laughs> เมื่อไม่นานค่ะ
ครับครับผม
เออเออก็ก็เป็นเอ่อตอนที่เราเป็นนะคะเราก็จะเป็นเป็นไข้เราก็รู้สึกไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า แล้วก็เนี่ยเหมือนที่ผอเพิ่งพูดว่าเรารอประมาณสามสี่วันแบบเราก็คิดว่าเราเป็นไข้ธรรมดาเราก็จะกินยาแก้ไข้พอกินยาแล้วมันก็จะลดเราก็คิดว่าเราหายแล้วก็กลับมาอีกอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราอะไม่ได้ไม่คุ้นเคยกับกับไข้เลือดออกเลย ก็จนไปโรงพยาบาลก็แอดมิดก็เป็นกันไปตอนนั้นอะยังไม่ได้เป็นหนักมากด้วยค่ะก็อาการไม่ได้หนักมาก
อ๋อ
จน ไม่ถึงปีมั้งคะเป็นอีกรอบ
เป็นรอบรอบที่สอง
รอบที่สองซึ่งตอนแรกอะเราคิดว่าเฮ้ยเราเป็นแล้วเราจะไม่เป็นอีกอะไรเงี้ยก็ชิลเขาเป็นสองเป็นหนักกว่าครั้งแรก
ครับ อืม อาการเป็นไงบ้างครับ
ก็คือช่วงนั้นถ่ายละคร
อืม
ก็ไข้ขึ้นนอนอยู่ที่กองถ่ายถ่ายไม่ไหว
มันจะทรงๆนะฮะ
แล้วทุกคนก็อืมนี่แบบ เวอร์ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแล้วเราก็ขอกลับบ้านด้วยแบบไม่ไหวจริงๆเหมือนแบบมันไม่มีแรงมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อีกวันหนึ่งก็ต้องถ่ายละครก็กลับมาอีก
ครับ
ก็ไม่ลากองอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอีกอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนแบบเอ๊ะมันอ่ามันแปลกๆก็ไปโรงพยาบาลก็แอดมิดแต่อันครั้งนี้คือเป็นหนักเลยอะค่ะแล้วก็เหมือนคุณหมอก็จะให้อยู่ที่โรงพยาบาลเฝ้าระวังเพราะว่ากลัวเราช็อกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่านี่เป็นไทลัสซีเมีย
อืม ครับ อ๋อ
เกล็ดเลือดก็ต่ำแล้วก็หายไป แล้วก็เป็นรอบที่สาม
ห่างห่างกันนานเท่าไหร่จากรอบที่สองครับ
ประมาณปีนึงอะไรค่ะทุกทุกทุกอย่างคือแบบไม่ได้ไม่ได้ห่างไปนานมาก
มาอีกแล้ว ครับ
เราก็คนเรามันจะเป็นอะไรได้เยอะอะไรขนาดนี้ แล้วก็ครั้งที่สามก็เป็นหนักพอๆกันที่สอง
ก็คือเป็นไข้สูงเขาต้องเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตอนแรกที่เราที่ครั้งแรกที่เราเป็นนะคะเราก็ไม่ได้ แบบไม่ได้จะหาความรู้อะไรมากมายเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ้ไม่ได้เป็นหนัก
อืม อืม
เอาครั้งที่สองก็เอาละครั้งที่สามแล้วก็นี่นี่ยังเหลืออีกครั้งหนึ่งทุกวันนี้คือแบบเสี่ยวตลอดเวลาว่ายังยังได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
คุณ ต้อง ต้องถามคุณหมอว่าในชีวิตคนหนึ่งสามารถติดหรือว่าเป็นไข้เลือดออกได้กี่ครั้งครับสูงสุดนะ
ส่วนใหญ่มันจะประมาณได้สี่ครั้งครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่อาจารย์
ครับ
ผมได้บอกไปว่ามันมีมันเป็นไวรัสการติดเชื้อผ่านยุงเนาะมันมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์ครับเพราะว่าคนนึงเนี่ยเวลาเป็นไปแล้วเนี่ยจริงๆร่างกายมันจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเราอาจจะไม่ติดตัวเดิมซ้ำแล้วแต่บังเอิญมันดันมีสี่ตัวดังนั้นถามว่าปีนี้เป็นตัวที่หนึ่งเดือนหน้าไม่ติดตัวที่สองก็ยังเป็นได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
เป็นเองก็ก็ยังเหลืออีกครั้งหนึ่ง
เหลือเหลืออีกหนึ่งสิทธิ์อยากรับสิทธิ์นั้นไหมฮะ
ไม่แล้วทุกวันนี้คือพอเราโดนยุงกัดเราจะเป็นไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจะจะมันกลายเป็นแบบพารานอยไป
ครับและอย่างตอนนั้นที่ที่ติดไวรัสไข้เลือดออกนะฮะ หรือเดงกีเองเนี่ยตอนนั้นเราคิดว่าสาเหตุเราจะโดนจากตรงไหนบ้างโดนยุงกัดจากไหนบ้าง
ก็คือเราก็รู้ว่ายุงยุงใช่ไหมคะแต่เราก็ เราก็ได้รับความเข้าใจแบบแบบว่าอ่าถ้าโดนตอนกลางคืนอ่ะ
อืม
ไม่ใช่นะเรายุงลายมันมาตอนกลางวันอย่างนี้ถูกไหมคะคุณหมอ
ถูกครับแต่ว่าในทางในโลกความเป็นจริงบางทียุงมันก็ไม่ได้เลือกเวลาขนาดนั้นก็ก็บางทีก็เจอบ้างเหมือนกันถ้ายุงลายจะชอบมา
เออ เราก็จะคิดว่าถ้าเราถ่ายกลางคืนถ่ายละคร outdoor อะไรเงี้ยเรานั่งอยู่ outdoor เงี้ยไม่เป็นไร
น้อยกว่า น้อยกว่ากลางวัน
เออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ทำยังไงดีเพราะว่าเราต้องถ่ายละครในที่ที่แบบบางทีเราไปบ้านต่างๆก็จะเป็นห้องก็มีอ่ะหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบยุงหรือข้างนอกหรือบางทีเราก็เป็นนางเอกแล้วโดนจับตัวไปอยู่ในป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็จะเราก็จะเจอยุงอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนี่ก็แพ้ยากันยุงที่ทาอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องเจออะไรอย่างนี้
อืม อืม อ่า ครับ ครับ อืม
มาเรื่อยๆ
ครับ
แต่หลังๆเราก็จะแบบไปหายี่ห้อที่แบบโอเคเราไม่แพ้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองแข็งแรงก็ไม่รู้จะช่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาฟังวิธีการ
ค่ะค่ะ
นะซึ่งก็แน่นอนว่าทุกคนมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ทั้งทั้งที่อยู่ในในบ้านเองหรืออยู่
ค่ะ
outdoor ด้านนอกก็มีโอกาสที่จะโดนยุงกัดได้เช่นเดียวกันทีนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์กันนิดนึงครับคุณหมอว่าไข้เลือดออกเนี่ยตามความเข้าใจสำหรับมาสเองนะหรือทุกคนเองน่ากลัวนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วสำหรับมุมมองของแพทย์เองน่ากลัวหรือรุนแรงไงบ้างครับ
ครับผมน่ากลัว น่ากลัวครับแต่ว่าก็ต้องบอกกันตามตรงว่าไข้เลือดออกเนี่ยมีหลายความรุนแรงมากๆอ่าคือคือไม่เถียงเลยว่าน่ากลัวจริงๆบางคนเป็นบางท่านก็เสียชีวิตด้วยแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคประจำชาติคนไทยอ่ามีข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าคนไทยที่อายุเกินสามสิบปีทุกคนเนี่ยซึ่งหลายๆท่านอาจจะเกินกันบ้างแล้วเนาะแปดในสิบคนเคยเป็นไข้เลือดออกแล้วบางคนอาจจะเฮ้ยจริงเหรอมันไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องเล่าก่อนว่าไข้เลือดออกเองเนี่ยคนที่ติดแล้วเนี่ยมีอาการหลายแบบมากๆคือถามแบบแรกคือไม่มีอาการใช่ครับมีคนบางคนเป็นไข้เลือดออกแบบไม่มีอาการเลยคือแบบอยู่ดีอยากเจาะเลือดเล่นถึงรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยมีนะครับถัดมาแรงขึ้นมาอีกอาจจะเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวหายเองเหมือนกันพวกนี้สองสามวันก็หายเองแต่บางครั้งที่เราอยู่ที่บ้านแล้วเป็นไข้ไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะกินยาอยู่สองวันหายอาจจะโชคดีเป็นไข้เลือดออกแบบไม่หนักก็ได้เนาะ
ครับ
หนักขึ้นมาอีกก็อาจจะเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวเริ่มมีปวดกระดูกปวดหัวปวดตัวเยอะๆแล้วอ่าแรงขึ้นมาอีกก็คืออันเมื่อกี้แหละกับเจาะเลือดมาอาจจะเริ่มมีเกล็ดเลือดต่ำแล้ว แรงขึ้นไปอีกก็คืออันนี้อาจจะแบบเลือดออกจริงๆช็อกกันไปก็อันที่เราเห็นกันตามข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตซึ่งให้ข้อมูลตามตรงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอแบบเบาเยอะกว่านะอืมคือคือคือคนเราเป็นไม่ได้เป็นหนักทุกคนแต่ถามว่า
ครับ อืม
มันก็บอกไม่ได้หรอกว่าใครจะแจ็คพอตจริงๆกลายเป็นกลายเป็นแบบแบบรุนแรงไว้นะครับ
ครับแล้วคำว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันมันคือการแสดงเอฟเฟกต์ในในตรงไหนของร่างกายครับคุณหมอ
อืม คือจริงๆแค่อย่างที่ที่คุณบาสพูดว่าจริงตัวเชื้อมันคือเชื้อเชื้อชื่อเดงกีเนาะเพราะว่าไข้เลือดออกก็คือว่าคำว่าเลือดออกเนี่ยจริงๆในทางการแพทย์มันมันมีสองส่วนอันแรกก็คือแบบตามที่เราเข้าใจเลือดออกเลือดออกตามร่างกายออกตามทวารออกตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอันนั้นมันจะเป็นเรื่องของแบบเกล็ดเลือดต่ำเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดต่ำมากจนแบบเลือดมันออกตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะกับอีกอันนึงอ่ะอันนี้มันจะยากนิดนึงเอาเป็นว่าร่างกายมันขาดหนักเหมือนเลือดเลือดมันออกไปจากเส้นเลือดเราอะทำให้เส้นเลือดเราอะไม่สามารถเอาเลือดไปเลี้ยงอวัยวะอื่นได้แล้วก็ช็อกเหมือนกัน
อืม
ซึ่งซึ่งอย่างที่อาจารย์สุรพันธ์พูดว่าไอ้เรื่องของเลือดออกไปจากเส้นเลือดเนี่ยมันจะไปแย่ลงช่วงที่ไข้ลงอ่ะอันนี้มันจะขัดกับความรู้สึกเรานิดนึงเพราะเราเป็นไข้มันต้องแย่ช่วงมีไข้สิใช่ไหมแต่ไข้เลือดออกครับในคนที่เขาแย่และช็อกจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแย่ช่วงไข้ลงซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนแบบอาจจะเริ่มชะล่าใจแล้วเอ้ยไข้ฉันลงแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับอันนี้ก็คือความสำคัญของโรคเลย
ใช่
และในบ้านเรานี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างแต่ละสายพันธุ์รุนแรงมากน้อยยังไงครับ
มีทุกส่วนอาสี่สายพันธุ์ที่เราเกิดกันไปจริงๆบ้านเรามีทุกสายพันธุ์เลย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เรื่องความรุนแรงเนี่ย แบบที่จริงๆแบบที่คุณคุณเอมี่พูดมาเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่เจอได้บ่อยมากคือการติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยมักจะไม่รุนแรงแล้วก็บางคนไม่รู้ตัวด้วยอย่างที่บอกไปติดไปแล้วไม่รู้ตัวครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันจะเริ่มมักจะมักจะเริ่มแรงขึ้นเพราะว่าจริงๆถามว่าไข้เลือดออกที่เราช็อกกันที่เราเลือดออกมาเยอะๆเนี่ยส่วนหนึ่งในทางการแพทย์เราเชื่อว่ามันเป็นผลจากภูมิคุ้มกันของเราคือเหมือนเป็นไอตอนติดเชื้อรอบแรกเนี่ยร่างกายมันก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วแล้วพอเชื้อรอบสองเข้ามาเนี่ยภูมิคุ้มกันมันมันอ้องไปนิดนึงมันทำให้แทนที่มันจะมาสู้กับเชื้อโรคเนี่ยมันทำให้ร่างกายเกิดมันแย่ไปอีกก็เลยกลายเป็นว่าครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยอาจจะแย่ลงกว่าเดิมได้
อ่าแล้วแล้ววิธีการที่เราจะสังเกตเบื้องต้นได้ไหมฮะมันจะวิธีการไหมว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้แล้วควรไปปรึกษาแพทย์หรือต้องไปโรงพยาบาลมีวิธีการไหนบ้างครับ
อ่า อ่า โอเคต้องต้องเกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆไข้เลือดออกหายเองคือคือคือมันดูน่ากลัวต้องต้องใช้คำนี้จริงๆว่าไข้เลือดออกไม่มียาฆ่าเชื้อการรักษาคือต้องรอให้ร่างกายมันฆ่าเชื้อเองแต่ไอ้คำว่าให้ให้ร่างกายมันฆ่าเชื้อเองเนี่ยในแต่ละคนอย่างคนที่หนึ่งกับคนที่ห้าเมื่อกี้คงไม่เหมือนกันแน่ๆถูกไหมครับจริงๆการเป็นไข้เลือดออกเนี่ยถามว่ากินยาอยู่ที่บ้านได้ไหมถ้าอาการไม่หนักได้นะซึ่งหลายๆคนก็อย่างที่บอกไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นแล้วก็กินยาลดไข้ธรรมดาเงี้ยรอสามวันไข้หายอันนี้ก็คือจบเนาะแต่ว่าถ้าสามวันไข้ไม่ลงอันนี้แปลกๆแล้วสมมติเราเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นอยู่สามวันไว้ไข้มันไม่ลงสักทีนึงเริ่มแบบคลื่นไส้มากอ้วกมากกินข้าวไม่ได้อ่อนเพลียเพลียแรงอันเนี้ย ต่อให้ไม่ใช่ไข้เลือดออกหรือเป็นอะไรก็ตามสามสามวันไข้ไม่ลงอาจจะต้องไปหาคุณหมอแล้วเพราะว่าบางครั้งมันต้องให้น้ำเกลืออะไรเพิ่มเติม
ครับ ก็ต้องควร มาพบแพทย์แล้ว สังเกตพฤติกรรมหรือว่าอาการเบื้องต้นได้
ใช่
ครับแต่ว่าวันนี้นอกนอกจากที่เราจะมาพูดคุยกันแล้วเนี่ยเรายังมีโซนเป็นกิจกรรมด้านหน้าด้วยคืออยากให้ลองเช็คกันว่าเพราะบางอย่างเนี่ยเราคิดว่าเรารู้แต่จริงๆเราอาจจะเข้าใจอ่าคลาดเคลื่อนก็ได้ เหมือนอย่างข้อแปดข้อเรื่องควรรู้เลยถามถามพี่เอมี่ก่อนก่อนที่จะมาเห็นข้อมูลตรงนี้ถ้าถ้าถ้าแบบพูดถึงไข้เลือดออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าวัยไหนที่จะมีโอกาสเกิดได้มากที่สุด
ก็ เราตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า เออเป็นเด็กใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราเป็นแล้วอะเราก็แบบเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเออมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะมันคือแบบแค่แหละแบบทุกคนอะ
อืม อืม
ก็สามารถเป็นได้
ครับ
แล้วสมัยนั้นนี่ก็คิดว่านี่ก็คุ้นเคยแล้วก็นึกว่าตัวเองมีความรู้แล้วนะ
อืม
แต่พอมีงานในวันนี้ค่ะหลายๆอย่างจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็
ครับ
มันก็เกิดขึ้นมานานแบบ ก็นานแล้วเหมือนกันแล้วนี่ก็จะจำอะไรนี่แบบก็ไม่ได้จะจำได้มากแล้วก็ช่วงที่เราแบบมีอาการเราเข้าโรงพยาบาลเอาจริงๆพอนึกย้อนกลับไปมันก็จะเบลอๆแล้วก็แบบมันไม่มีแรง พอเราหายอ่ะ อย่างที่บอกก็คือเราคิดว่าเราฉันมีภูมิแล้ว
อื
ก็เลยเหมือนไม่เหมือนชะล่าใจแล้วก็มองข้ามไปก็ไม่ได้คิดจะศึกษาอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแค่บอกว่าเออเธอเป็นแล้วเป็นอีกได้นะอะไรเงี้ยเวลาบอกเพื่อนอ่ะเป็นอีกเป็นได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการป้องกันหรือว่าความรู้ต่างๆที่ควรจะรู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเราก็ไม่ได้ทำเท่าที่ควรจะทำนี่ก็เลยว่าเฮ้ยพอมีงานวันนี้นี่ก็รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างมากที่เราไม่รู้
ม ครับ ครับ อืม อืม
เราก็เลยแบบเออยิ่งไม่รู้มันก็มันก็ต้องยิ่งป้องกันเนาะเราก็เลยต้องต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะกระจายออกไปแล้วก็ให้ทุกคนรู้ได้นี่ว่ามันก็ก็ดี
ครับ อันนี้ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับอย่างอย่างบาสเองบัสตอนแรกบัสคิดว่าเด็กนั่นแหละเด็กน่าน่าจะน่าจะเป็นไข้เลือดออกได้มากที่สุดพอเราโตขึ้นมาเราคิดว่าเราแข็งแรงก็โดนยุงกัดก็ไม่เป็นไรก็แค่ปัดปัดไล่ๆไปแต่พอมาเห็นข้อมูลวันนี้คุณหมอครับแปดข้อควรรู้เลยมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้เกี่ยวกับไข้เลือดออกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอบคุณครับก็อย่างแรกอย่างที่คุณประสบการณ์ตรงบริเวณเลยเป็นแล้วเป็นซ้ำได้
อืม
คนเป็นแล้วก็บอกว่าเอ้ยเป็นแล้วไม่ต้องทำอะไรก็ได้ไม่จริงอาจจะเป็นได้อีกนะครับข้อที่สองก็จะบอกว่าไข้เลือดออกเนี่ยอ่าเป็นเยอะช่วงฤดูฝนซึ่งถูกอันนี้ถูกจริงๆเพราะว่าฤดูฝนยุงมันเยอะยุงเยอะก็ก็โดนกัดเยอะธรรมดาแต่จริงประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศร้อนชื้นประเทศร้อนชื้นยุงมันมาทั้งปีอยู่แล้วดังนั้นถามว่าฤดูอื่นๆที่ไม่ใช่ฤดูฝนฝนไม่ตกเนี่ยเราก็เจอไข้เลือดออกอยู่ดีใช่
ก็มีโอกาส ครับ
เนาะแล้วก็อย่างที่อย่างที่เกริ่นไปยุงลายจริงๆยุงลายหากินทั้งวันกลางวันกลางคืนก็มีหมดเลยไม่ว่าจะแบบขอให้กลางคืนจริงๆแบบกลางคืนไม่เป็นไหมไม่จริงบางทียุงลายออกกลางคืนเหมือนกันเป็นได้
เดี๋ยวก่อนคุณหมอยุงลายพอเราพอเราตีปุ๊บอะแล้วเราเห็นว่าเป็นยุงลายแล้วพอเราเห็นปุ๊บแล้วมันมีวิธีอะไรไหมคะ
ไม่มียุงลายคือมันกัดเราไปแล้ว
คือก็ก็ แล้วเราต้องทำยังไงคุณหมอเพราะทุกครั้งพอเห็นว่าเป็นยุงลายก็จะเอาละฉันต้องเป็นอะไรเนี่ยหรือแบบทาอะไรได้แบบมันไม่ได้ใช่ไหมคุณ
มีความกังวล
อ๋อ
หมอ
ประคบเย็นประคบเย็นพอช่วยได้ทำให้อาจจะคันหายนิดนึงแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่เชื้อโรคคุณเอมี่มันกัดเราแล้วก็คือมันก็เข้าไปแล้วแหละ
เอาละ ก็ก็ให้เข้าระวังดูอาการโอเค
เอาระวัง
ต้องลด กัดไหมแต่ว่าแค่แบบบางทีมีมีตุ่มมีผื่นแดงอะไรจากยุงกัดก็แค่ประคบเย็นได้
เย็นแค่นั้นเองแต่
เบื้องต้น
เพราะเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนยุงมันชอบกัดนั่งกันอยู่หมดทำไมต้องกัด
โดนกัดไปแล้ว
มาที่นี่คนเดียว
ฉันจริงๆแบบฉันหอมเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
มันมันมันเคยมีวิจัยไหมคุณบอกว่าเอ๊ะทำไมแบบเรานั่งกันหลายคนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าบางคนจะบอกว่าเลือดหอม
เลือดเลือดเกิด
อ่า เลือดหอมยุง
เลือดละคะ
ในในในทางการแพทย์ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะแบบบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเลือดกรุ๊ปนี้ยุงชอบอะไรเงี้ยจริงๆก็ยัง
ชอบ
ไม่มี
ไม่มีหลักฐานชัดเจนเออยัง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 ไสยศาสตร์นิดๆอยู่
นึกว่าเราอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นขึ้นกับจังหวะและโอกาสอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกนอกจากนี้ก็คือว่ายุงลายนี่แหละบางคนอาจจะมีความสับสนว่ายุงก้นป่องหรือเปล่าหรือยุงลายหรือเปล่าพอมานี้คือยุงลายเป็นพาหะ
อ่า ลายลายเป็นหลักยุงยุงยุงจริงๆยุงไม่ดู ดูไม่ดีทุกอย่างแหละแต่ว่า
อืม
เรื่องยุงชนิดอื่นจะเป็นโรคอื่นไปแต่ทีนี้เรามาโฟกัสตัวยุงลายเป็นหลักกัน
ครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งเอออันนี้แอบแอบฝากผู้ชมให้เขามาฟังด้วยละกันเมื่อกี้ผมเพิ่งบอกไปว่าเออจริงๆเป็นเป็นไข้เนี่ยกินยาดูกันที่บ้านได้สักวันสองวันเนาะแต่จริงๆยาลดไข้บ้านเราเนี่ยมัน ยามันซื้อง่ายมันมียาลดไข้หลายตัวมากๆเนาะยาลดไข้ที่ปลอดภัยที่สุดจริงๆนะคือตัวเดียวยาครอบจักรวาลคือพาราเซตามอลยี่ห้ออะไรก็ได้คือพาราเซตามอลบ้านเรามันจะมียาอีกหนึ่งที่ขายคือยาลดไข้สูงไม่อาจจะเคยได้ยินกันบ้างมันยาลดไข้สูงจริงตัวยาทางการแพทย์คือไอบูโปรเฟนจริงๆเป็นยาที่ดีดีมากเลยกินแล้วไข้ลงดีด้วยแต่มีประเด็นนิดนึงคือถ้าดันบังเอิญเราแจ็คพอตเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เอ้ยเป็นโรคไข้เลือดออกนี่แหละแล้วเราไปกินเจ้าตัวยาลดไข้สูงที่ชื่อว่าไอบูโปรเฟนหรือว่ายากลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสเลือดออกนิดนึงเนาะดังนั้นถามว่าถ้าเราเป็นไข้ไข้แบบไข้อะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคสมมติเราเป็นไข้เป็นหวัดอ่ะเป็นเป็นหวัดไอจามน้ำมูกชัดเจนอย่างเงี้ยโอเคคุณอยากกินยาลดไข้สูงคุณกินไปเถอะเพราะไข้หวัดเพราะไข้เลือดออกมันไม่มีไอน้ำมูกอยู่แล้วกินได้แต่ถ้าเป็นไข้แล้วแบบไม่รู้อ่ะไข้อะไรก็ยังไม่รู้เป็นไข้เฉยๆเลยอ่ะส่วนตัวผมคิดว่ากินแค่พาราปลอดภัยสุดแล้วถ้าสองสามวันไข้ไม่ลงลองมาเจอคุณหมอนิดนึงเนาะ
ครับมาถึงนี้คงจะเห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเพศไหน
อืม
ก็มีโอกาสในการเป็นไข้เลือดออกได้ทั้งนั้นเลยถึง่แม้ว่าเราจะป้องกันตัวเองดีแล้วนะผมเชื่อว่าบางทีอาจจะปิดบ้านเรียบร้อยมีสเปรย์กันยุงอะไรอย่างนี้หรือว่าน้ำขังต่างๆเราคว่ำทิ้งหมดดูแลบ้านให้เรียบร้อยไม่มีที่อับอะไรอย่างนี้ครับแต่ยุงก็ยังมากัดเราอยู่และเราจะเราดูแลเต็มที่แล้วคุณหมอเราจะมีตัวช่วยอะไรให้กับเราบ้างไหมครับ
ใช อ่า ครับ อ่า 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 เนี่ยครับผมก็ปัจจุบันเรามีตัวช่วยเยอะขึ้นเราอย่างอย่างที่คุณบาสพูดเข้าใจเลยว่าบางทีเราดูแลตัวเองดีแล้วแหละบ้านเราจัดการครบหมดแล้วแต่เราไปทำให้ข้างบ้านไม่ได้ใช่ไหมยังไงข้างบ้านเขายังมียุงอยู่เนี่ยก็ต้องมาแก้ตัวเราเองแหละปัจจุบันในเรื่องของวัคซีนอ่าวัคซีนเนี่ย
ครับ
เป็นเหมือนอะไรเป็นเหมือนเป็นเหมือนทหารในร่างกายละกันเหมือนฉีดเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ร่างกายเรามีตัวทหารจะออกมาสู้กับเชื้อโรคไปก่อนวันดีคืนดีเราไปติดเชื้อเข้ามาเนี่ยเฮ้ยร่างกายเรามันมีทหารพร้อมรู้รู้งานอยู่แล้วพร้อมสู้อยู่แล้วก็ไปฆ่าเชื้อโรคได้เลยในการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ป้องกันได้ค่อนข้างดี ดีแค่ไหนโอเคก็ต้องบอกตามตรงว่ายาทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่ได้แบบโอ้โหเป็นยาพิเศษฉีดปุ๊บอย่างอย่างคุณเอมี่ว่าฉีดปุ๊บลุยเลยไม่ต้องกลัวยุงอีกเลยเงี้ยถ่ายละครถ่ายละครเต็มที่เลยก็อาจจะไม่ได้ขนาด แต่ว่าวัคซีนเองเนี่ยต้องใช้คำว่าป้องกันไข้เลือดออกรุนแรงหรือว่าโอกาสที่จะโดนจับนอนโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืมซึ่ง
เราก็แบบหมายถึงว่าอาจจะอาการไม่ได้รุนแรงเท่าที่จะเป็น
ถูกถูกคืออาจอาจจะยังติดก็ได้แต่ว่าอาจจะกลายเป็นแก๊งแบบ
ค่ะ ไม่ได้รุนแรง
ไข้สองวันหายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นอนโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยได้ได้เป็นดีเหมือนกันและการที่เราดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงอย่างพี่เอมมี่ก็ดูแลตัวเองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ คือเราก็รู้สึกว่าเออก็พยายามจะนี่ก็จะพยายามกินอาหารที่มันมีประโยชน์ออกกำลังกายอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็นโรคอื่นเยอะเหมือนกัน
ครับ
เคยอยากจะเขียนหนังสือเอมิลา ร้อยโรคกับเอมิลาเลย
เอมมี่ไลฟ์
เออมันเป็นทุกอย่างที่คนอื่นเขาไม่เป็นเลยค่ะก็คือแบบเหมือนผ่านมาหมดแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเออพยายามที่จะออกกำลังกายเนี่ยมันมันจะช่วยไหมคะคุณหมอ
อ่าดีครับจริงๆต้องคือต้องต้องใช้คำนี้ก่อนมันอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงคือคือเราออกกำลังกายยังไงเนี่ยถ้าเราโดนโดนยุงกัดเราก็อาจจะยังเป็นอยู่ดีแต่ต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของการรักษาไข้เลือดออกอย่างที่ที่ได้เกริ่นๆไปว่าสุดท้ายมันคือการรอให้ร่างกายฆ่าเชื้อเองดังนั้นในคนที่ทานอาหารครบห้าหมู่นอนหลับเพียงพอสุขภาพแข็งแรงพวกนี้ร่างกายมันก็มันก็สามารถฆ่าเชื้อได้ได้ดียิ่งขึ้น ก็มีประโยชน์แหละแต่อาจจะไม่ได้โดยตรง
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงด้วยแล้วก็มีตัวช่วยละกันนะที่ช่วยในการส่ร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยย้อนย้อนนิดนึงก่อนที่จะถึงวัคซีนนะคุณหมอคือก่อนหน้านี้อย่างเช่นเด็กหรือผู้ใหญ่เองเวลาเป็นไข้เลือดออกแล้วต้อง
ใช อ่า อ่า
admit เข้าโรงพยาบาลในใน
อืม
กรณีที่แบบว่ารุนแรงมากๆเลย
ใช่ใช่
ระยะเวลาหรือ process ในการดูแลนี่นานไหมฮะ
อ่าคืออย่างอย่างที่เกริ่นไปนะทุกคนเป็นไม่ได้ต้องเป็นแรงเหมือนกันหมดนะแต่ถ้ามันจะแรงส่วนใหญ่มันจะช่วงสักประมาณ
อืม
สามถึงห้า วันเช่นไอ้สามวันแรกอาจจะเป็นไข้เฉยๆแต่ขึ้นขึ้นวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยถ้าใครที่ดูเริ่มแบบดูแบบไข้ไม่ลงสักทีดูซึมซึมดูกินไม่ได้ปวดหัวเยอะๆอ้วกเยอะๆอันเนี้ยโหเฮงอาจจะไม่ค่อยดีแล้วเออการเนี้ยต้องโดนจับแล้วแล้วกลับกันโรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่ก็ไม่รู้มีใครเคยเป็นหรือเปล่านะฮะเอาใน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 ฟลอร์เนาะคือจะบอกว่าน้ำเกลือเนี่ยให้เยอะมากก็ไม่ได้เลยนะบางคนจะบอกว่าไปโรงพยาบาลขอคุณหมอให้น้ำเกลือหน่อยนึงอย่างเงี้ยว่าไข้เลือดออกเป็นโรคที่ให้น้ำเกลือเยอะมากไม่ได้ด้วยให้เยอะมากก็ก็ปอดบวมน้ำน้ำรั่วออกอีกเป็นโรคที่ถ้าหนักแล้วเนี่ยรักษายาก
อืม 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 ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอ้วนอ่าต้องบอกก่อนเลยคนอ่าคนที่น้ำหนักเยอะนิดนึงแล้วกันนะครับน้ำหนักเยอะมากๆเนี่ยเวลาเกิดภาวะรั่วของของน้ำในหลอดเลือดเนี่ยจะควบคุมยากมากๆแต่คนอ้วนจะมีโอกาสเสียเสียชีวิตค่อนข้างเยอะกว่าคนถ้าเป็นไข้เลือดออกแบบรุนแรง
ครับ อืม